ดาวกระจายสีชมพูนะครับ สีสวยสดใสครับผม สีสวยสดใสมาก สวัสดีค่ะหนูณดา หนูณดาสวัสดีค่ะ
แกแก
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวทุ่งนากันเนาะ โอ้ยดูสิ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกเลยเนาะ
อืม
ข้าวสวยไหมลูก
เฉย
สวยเนาะ
แค่
แล้วในข้าวนี้มีมีดอกไม้สีเหลืองๆด้วยนะ มีดอกมีดอกไม้สีเหลืองๆด้วยนะ
ไหน
ใช่นี่ไง
เอ๊ะ
สีเหลืองๆนี่ไง
เอ๊ะ
โอ้ อันนี้ดอกสีม่วงลูกชอบสีม่วงเหรอคะ
ใช่
โอ้ ชอบสีม่วงเนาะ ชอบสีม่วง
โนนัทชอบ
อันนี้เรียกอันนี้เรียกว่ามายราบนะคะ มายราบ หนูลองจับมายราบดูสิ จุ๊บ เนี่ยเขาจะหุบเห็นไหม เขาหุบเห็นไหม มายราบนี่มีประโยชน์นะ
ไหน
มีประโยชน์ญี่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเขาจะปลูกมายราบไว้ที่ตึกนะ เวลาแผ่นดินไหวเนี่ย มายราบมันก็จะหุบ เขาก็จะเตรียมตัววิ่งหลบนะลูกนะ อันนี้ผักอันนี้กินได้นะลูกนะเนี่ย นี่ผักอันนี้กินได้นะ ผักอันนี้กินได้
ผักอะไร
ลุงลืมชื่อแล้วมีปลาด้วย มีปลาด้วย มีปลาด้วยอ่ะเดินมาทางนี้หน่อยลูกมาเดิน เดินมาทางนี้หน่อยลูก
ทำไมยังไม่ใส่รองเท้า
รองเท้าลุงอยู่ข้างบนค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ ทั้ง ต้นหญ้าขึ้นเต็มเลย แต่ว่าดอกเขาสวยนะเนี่ย ดอกเขาสวยมากเลยเนาะ โอ้โห ดอก ดอกเหลืองๆสวยไหมคุณลูกคุณหลาน
ไหน
ดอกเหลืองๆสวยไหม
หนูชอบสี
สวยนะ
ชอบสีเหลืองกับสีส้ม
เหรอ สีเหลืองกับสีส้มเหรอคะ
ใช่แล้วก็สีม่วง้
โอ
โนนัทชอบสีชมพู
เหรอ อ๋อ โดนัทชอบสีอะไรคะ
ชมพู
ชมพูเหรอ หนูชอบสีม่วงเหรอคะ
ใช่
โอ้ ไปเดินเดินไปข้างหน้าลูกไป
ตอนยังเด็ก
เดินไปข้างหน้าไป ไปเดินไป
หน้าไหน
ไปตรงนู้นนะคะระวังด้วยนะ ระวังหลุมด้วยนะ ไปเดินไปเลยค่ะเดี๋ยวลุงเดินตาม เดี๋ยวลุงเดินตาม
อยากกลัวหลุม
อืม
อันนี้อะไร
เดี๋ยวลุงเดินตาม อันนี้เดินข้ามค่ะ พาหลานเดินเล่นทุ่งนานะครับ
อันนี้ไปยัง้ไง
โอ อันนี้เป็นต้นอ้ำอ้าค่ะ อันนี้เป็นต้นอ้ำอ้านะคะ
ห้ามเหยียบมันล่ะ
อ่า ต้นอันเนี้ยมันจะออกดอกสีม่วง สีม่วงสวยแล้วนะ แต่มันออกดอกนะ มีสีม่วง
นายชอบสีม่วง
ใช่ เวลาออกมันสีม่วงจะเต็มเลยนะ ออกสีม่วงแล้วเขาก็ เขาก็จะมีลูกด้วยแล้วเขาก็มีเม็ดแล้วก็กินเม็ดมันข้างในหวานๆนะ เม็ดมันก็สีม่วง ทานี่ปากดำเลย ปากนี้เป็นสีม่วงเลยนะเนี่ยต้นอันนี้เนี่ยจะมีจะมีดอกสีม่วงแล้วก็มีลูกเป็นสีม่วงเวลาเรากิน ลูกมันก็จะ ทาปากเราทำให้ปากของเรานั้น มันก็จะ เป็นสีม่วงม่วงคอยดูนะคอยดูมันออกดอกนะลูกนะ
อยากรู้มันเป็นแบบไหน
คอยดูมันออกดอก ฮะ
อยากรู้ว่ามันเป็นแบบ
ก็ต้องให้มันมันโตก่อนลูกแต่นี่มันยังไม่โตมันยังไม่ออกดอกค่ะ มันยังไม่ออกดอกนะคะ
อันนี้คือ
หญ้าอันนี้ห้ามจับนะ หญ้าอันนี้ห้ามจับมันจะบาดมือนะ มันจะบาดมือนะหญ้าอันนี้ห้ามจับเป็นอันขาดเนี่ยมันจะคมมากเลยนะ บาดเลือดไหลแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหญ้าอันนี้เราเห็นเนี่ยจะไปใกล้มันนะ อย่าไปใกล้มันนะลูกนะ หญ้าเนี่ยแบบนี้เนี่ย
อันนี้ล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้พอได้ลูก อันนี้พอได้ อันนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นหญ้าลูกเป็นหญ้า อันนี้ก็เรียกว่าต้นหูหมานลูกต้นหูหมานหรือต้นหูลิง มันจะเป็นมันมันจะมีลูกออกมาเหมือนกับหูของของลิงนะลูกนะ มันเหมือนของลิงกินได้เปรี้ยวๆอร่อยด้วยนะ เรากินกับไอ้พริกเกลืออร่อยด้วยนะอุ้ยจะไปจับลูก เนี่ยพวกนี้อย่าไปจับอันนี้ห้ามจับเป็นอันขาดเลยนะไอ้ต้นนี้จับได้ไม่มีปัญหา อันนี้ต้นอันนี้ต้นสโน ต้นสโนเนี่ยมันจะมีบุ้งอยู่ด้วยนะบางทีบุ้งบุ้งเยอะนะ ต้นเนี้ยบุ้งจะเยอะแต่นี้ไม่มี เนี่ยมันจะคล้ายๆบุ้งเห็นไหม มันจะคล้ายๆบุ้ง
บ้งมันไปไหนแล้ว
ฮะ
บ้งมันไปไหนแล้ว
บุ้งมันมันเหมือนแม่ มันไปไหนมันไม่รู้ นี่ไงอันนี้ก็ข้าวกำลังออก กำลังออกออกออกรวงเนาะ กำลังออกรวง ก้ากำลังออกรวง
มันอยากไปตรงนั้นน่ะ
ไปตรงนั้นเหรอคะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าไปได้ไหม ลองแหวกอันนี้ดูสิ ลุงไม่ได้เอารองเท้ามาลุงควร ย่าบาดเท้าอ่ะลองเดินไป อืม เอา เดินมานี่ครับย่า พาหลานมาดูทุ่งนานะครับ หลานเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็พามาดู ว่าไงลูก มา ได้ได้ลูกเดินข้ามมาเลย มาได้ไหม ไม่ได้นะ
มันบาดน้อง
อ๋อ อย่างนั้นหนูไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวลุงมาถ่ายตรงนี้ก่อน เนี่ยครับผม หญ้าเนี่ยครับผม ดูอีกแห่งหนึ่งอ๋ออันนี้มันก็เป็นน้ำค้างที่มันค้างอยู่ในรังแมงมุมไงคะ อันนี้เป็นรังแมงมุมนะคะแล้วก็จะมีน้ำค้างอยู่น้ำค้างเกาะอยู่นะก็เป็นใยแมงมุม แล้วน้ำค้างก็จะค้างอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยอันนี้คือรังแมงมุมนะคะ
แมงมุมแล้วมันจะทำยังไง
แมงมุม ฮะแมงมุมอยู่ที่อยู่ที่อยู่ในดินในหญ้าไงคะ ตอนนี้เขาเขาไม่อยู่แล้วเขาหลบอยู่ลูกเพราะมันน้ำค้างออกเยอะแล้ว อันสงสัยนะครับเป็นดอกอะไรเป็นดอกหญ้านะครับผม เป็นดอกหญ้านะครับ พวกก็มาตอม ทั้งแมงผู้ทั้งผีเสื้อนะครับ มาตอมดอกไม้นะครับผม มาตอมดอกไม้นะครับผม โอ้ผีเสื้อก็มาตอมดอกไม้นะครับ ผีเสื้อมาตอมดอก
สวย
สวยไหมผีเสื้อก็มาตอมเนาะ
หนูก็ชอบสีแดงกับสีชมพู
ใช่สีชมพูด้วยสวยมากเลย ไอ้ดอกกระดาวกระจายสีชมพูลูก
ดอกดาวกระจา
ใช่ดอกดาวกระจายสีชมพูก็สวยมากเลย
ย
สวยมากมากเลยเนาะ
อ้าว
สวยมากๆเลย แมงผู้กำลังมาตอมดอกไม้นะครับผม แมงผู้มาตอมดอกไม้นะครับอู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 อยู่นะครับผม มาตอมดอกไม้
ว้าว ว้าว
อะไรคะ เหลือดอกไม้ดอกไม้สีม่วง
ใช่
ดอกไม้สีม่วงชอบดอกไม้สีม่วงเนาะ ชอบดอกไม้สีม่วงนะ
แต่ยังเด็กหนูชอบสีชมพู
โอ้ชอบสีชมพูตอนนี้ชอบสีม่วง เนาะ
กว้างมากเลย
กว้างสิ กว้างมากเลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะ หลานสาวชอบอกชอบใจต้นข้าวนะครับ สนใจต้นข้าวอยากรู้เรื่องต้นข้าวก็เลยพาหลานสาวมาดูนะครับ ในเวลากลับแล้ว พาหลานสาวกลับนะครับ พาหลานสาวกลับนะครับผม หลานสาวอยากมาดูทุ่งนา ก็เลย
บ้าน
พาหลานสาว เป็นกลับนะครับผม
บ้าน
ตอนนี้ก็
มีคนอยู่
หลานสาวก็จะกลับแล้วนะครับผมพาหลานสาว มาดู ทุ่งนามาดูต้นข้าวมาดูต้นหญ้า
ลุงหนูเห็นคน
มาดูต้นหญ้านะครับผม
ลุงหนูเห็นคน
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องมหาพละด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ